โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day อีกแล้วนะครับผมนะโอเคมาจากที่เราแบบสัญญากันไว้ว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกสให้ท่านผู้ชมได้ดูกันดีกว่านะโอ้โหเอาวะ ก็เป็น skin ทองของเกรซนะฮะ skin ทองจำกัดนะครับบอกเลยว่าใครที่รอดู skin นี้อยู่นะผมก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับผมโอเคเรามาดูรูปร่างหน้าตาของเกรซ skin ทองกันดีกว่านะโอ้โหบอกเลยว่า เอาจริงๆนะนางมีความเซ็กซี่แล้วก็มีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเซ็กซี่แล้วก็มีความสวยใช่ไหมแต่เอาจริงนะผมว่านางดูหน้าแบบ <laughs> น่ากลัวไปนิดนึง <laughs> นี่ก็เป็นแอนิเมชันท่าทางตอนที่เราไปจิ้มเกรซนั่นเองนะครับผมเอาว่ะเอาจริงนะผมว่า skin ทองเนี่ยเป็น skin ที่ ไม่ได้แตกต่างจาก skin แรกเท่าไหร่นะอันนี้เราไม่ได้บูลลี่นะอันนี้เราผมคิดว่าอย่างนั้นจริงๆนะตอนแรกที่ผมมองแว็บแรกเนี่ย คิดว่ามันเป็น skin แบบว่าไม่ใช่ skin ทองนะแต่เอาจริงมันถามว่าเหมาะกับ skin ทองไหมผมว่าก็อาจจะเหมาะก็ได้ <laughs> อย่าให้มันมีอะไรมากกว่านี้นะครับอย่าให้มันมีแบบ anything อะไรมากกว่านี้นะแต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นได้แค่แบบนี้นะเราก็อะไรบ้างไปได้แล้วโอเคผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมสักหนึ่งเกมกันดีกว่านะครับนะโอเคเราไปกันดีกว่า โอเคโอ้โหมาด่านแรกก็เป็นไชน่าทาวน์เลยเอาว่ะมันเกินเบอร์จริงเลยวะ <laughs> เราจะต้องตายในไชน่าทาวน์แน่ๆเลยท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าผมเล่นเกมเป็นเกมที่2นะครับเกมนี้ก็บอกเลยว่าผมเล่นไม่เป็นนะท่านผู้ชมผมอาจจะเล่นมั่วเล่นยังไงก็ขออภัยด้วยนะเอาว่ะ ping is good at night โอ้โหเขาบอกว่าคืนนี้ ping ดีมากนะครับเอาว่ะเอาว่ะมีล่ามแปลอังกฤษด้วยนะ <laughs> โอเคผมนะในช่วงนี้โควิดยังระบาดกันอยู่นะครับก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับนะช่วงนี้นะ โอเคเราโหลดเข้าเกมกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ อยากให้ผมรีวิวตัวอะไรอีกนี่สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะแล้วก็บอกกันได้นะครับถ้าเดี๋ยวพอผมว่ามันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาเปิดโหวตแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ โหวตกันนั่นเองแต่ตอนนี้ขอเคลียร์โหวตเก่ากันก่อนนะครับตอนนี้คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเกชาไม่รู้มันกินอะไรอีกแต่ว่าท่านผู้ชมอยากให้ผมรีวิวเกชาอีกแล้ว <laughs> ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพิศานะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ อะไรนะโจเซฟผู้กัดสินนั่นเองนะโอเคเราวิ่งกันมาตรงนี้ก่อนนะครับโอ้โหมาตอนแรกเนี่ยผมว่าต้องปาง้างไปก่อนนะง้าวของเรานะอ้าวตรงนี้มีเปิดหูขึ้นนะท่านผู้ชม มีเปิดหูขึ้นจากตรงนี้ด้านซ้ายมือด้านขวาเราอันแน่ด้านซ้ายนะ น่าจะอยู่ตรงด้านซ้ายเราเดี๋ยวเราเล่นกันตรงนี้ก่อนอ้าวชมวกกลับมาแล้วครับผม ชมวกกลับมาแล้วอันแน่นาอีฟนี่ว่านาอีฟนี่ว่าไปไหนละเราว่าไปไหนเราว่าเกินไปไหนแล้วอะไรเราต้องปาหอกก่อนใช่ไหมท่านผู้ชมอ้าวไปไหนล่ะ <laughs> ด่านมันก็มืดเกินมืดเกินไม่ไหวนะไม่ไหวนะมืดเกินอุ้ย อุ้ยพังก่อนพังก่อนไม่ให้พังเอ้ยไม่ให้เล่น <laughs> อ๋อเดี๋ยวเขาแดนอะไรของเขาเนี่ยอันนี้กลับมาอันนี้โดนโดนโดนแน่โดนแน่ตอนนี้ค่าความชื้นอยู่ที่ 51% นะครับผมถ้าเต็ม 100% เมื่อไหร่นายอีฟจะโดน1แผลทันทีนะ เอาว่ะเอาว่ะมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆแต่นายอีฟคนนี้ก็โดนมาหนึ่งทีก่อนนะครับผม เอาว่ะเราไล่คนแรกค่อนข้างนานเลยนะ ยังไงนายอีฟกระโดดลงไปแล้วนะท่านผู้ชม นายอีฟกระโดดลงไปแล้วเอาว่ะโอเคเราปักปีเปอร์ไว้ก่อนเหมือนเขาอยากจะวนตรงนี้มากๆฮะอยากจะวนมากๆเราก็ยังไงเอ่ยเราบินตามมาเลยบินตามมาแล้วก็ดึงเจ้าม่วงโอ้โหไม่โดนไม่โดน ไม่โดนแต่ก็โดนมือไปทีหนึ่งนะโอเคครับผม อันนี้นายอีฟเลือดไหลแล้วนะครับนะเดี๋ยวรอเขาล้มก่อนนะแต่ว่าเครื่องปั่นไฟนี้น่าจะหายไปยาวๆ ได้นายอีฟได้ไม่นานเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไปครับโอเคตีให้มันเจ็บแผลสองแผลไปก่อน โอเคไปพาไปนั่งก่อนแถวนี้โซนไม่ได้นะครับนะไม่มีคนปั่นเลย ด่านไชน่าทาวน์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งด่านที่ผมว่าเป็นด่านที่โซนเครื่องโคตรยากที่สุดในเกมอะ <laughs> คือด่านมันใหญ่เกินความจำเป็นอะจริงๆนะคือแบบเครื่องมันกระจุกมันไม่กระจุกกันนะครับแล้วแบบว่าเก้าอี้กระดานมันก็แบบ ลำบาก เอาวะโอเคเดี๋ยวเราไล่ตอนกันก่อนนะในส่วนของคุณหมอนะเอาวะมากันสองคนเลยว่ะโฮเซ่บาเดนนะหรือว่าเฟดออฟฟิเซอร์ของเราเองเอาเป็นการใช้นาฬิกาไปแล้วนะแต่ว่าพี่ก็เล่นมาก่อนนะโฮเซ่นะพี่ก็เล่นมาก่อนนะ อันนี้ ยังไงอ่ะเราว่ายังไงอ่ะหลอนเลยดิหลอนเลยดิอันนี้พุ่งพุ่งไม่โดน ไม่โดนไม่โดนแต่เราก็พุ่งไปอีกทีนึงโดนไปแล้วนะเอาว่ะเอาว่ะโอเคประเด็นแต่ว่าน่าจะเป็นนาอิฟนะเอาว่ะโดนไปหนึ่งที นาอิฟนาอิฟค่าความชื้นอยู่ที่75ครับผมโอเคประเด็นค่าความชื้นเริ่มลดลงเรื่อยๆนะ ครับผมยังไงยังไง เดี๋ยวรอล้มรอล้มตีไปก่อนอีกทีนึงดีกว่า ถ้าเรายิ่งแจกแผลนาอิฟเยอะๆเนี่ยเขาจะยิ่งฮิวตัวเองช้านะครับเราก็แจกไปหน่อยแล้วกัน โอเค ยังไงตรงนี้มันเหงาไปที่เคยมีใครเห็นใจบ้างไหมท่านเนี่ย ตรงนี้เราสาบโดนคนขายของเรื่องอ้าวนาอิฟเลยเฟสดีกว่าโอเคเราโอ้ เอาวะมีคนอยู่แอนนี่แอนนี่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร โอ้ยไปโดน <laughs> เฮ้ยเต้นเหมือนเกินพีทไม่ไหวนะแบบนี้นะเราไปปวดคนปั่นลาดดีกว่าเราอย่าไปไล่คนที่เขาไม่ปั่นเลยเดี๋ยวเป็นงานเดี๋ยวแย่ โอเค เอาว่ะตรงนี้มีเปิ้ลหูขึ้นนะแต่เราหาใครไม่เจอนะท่านผู้ชม เอาว่ะเขาอยู่กันตรงไหนนะอยู่กันตรงไหนนะ แน่ แอนนี่เธออยากจะปั่นไฟมากเอาไปหนึ่งทีอุ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนยังไงแอนนี่แอนนี่กระโดดหรอไม่กระโดดเฮ้ยอย่าโอ้โหเอาว่ะ I believe I can fly ว่ะ I believe I touch the sky ว่ะ <laughs> เอาว่ะบินแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยบินอะไรน่ะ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 ใช่น่ะใช่น่ะบินอย่างนี้ใช่ไหมน่ะใช่ไหมน่ะกายนะกายนะแบบนี้ เอาว่ะเอาว่ะดึงหอกกลับมาก่อนนะ ตอนนี้เรายังทำ damage จากน้ำไม่ได้เลยนะยากจริงไก่ตัวนี้ก็โดนไป <laughs> โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะทำได้แล้วว่ะท่านผู้ชมทำได้แล้วโดนไปหนึ่งทีแล้ว น้ำโคตรยากเลยด่านนี้มันกว้างเกินความจำเป็นจริงๆนะอันนี้ยังไงยังไงก็ตีไปก่อนหนึ่งทีนะตีไปก่อนหนึ่งทีเอาว่ะคนฝนค่าความชื้นอยู่ที่3อะอ้าวมันยังกระโดดอยู่อีกมันชอบกระโดดจริงๆเลยว่ะแอนนี่คนนี้ว่ะเอาวะเอาวะยังไงเรายังไงเราเดี๋ยวเราจะทำให้ค่าความชื้นเต็มร้อยครับ โดนไปอีกหนึ่งทีครับผม เอาวะแอนนี่เหมือนจะ sprint ออกเครื่องให้เพื่อนนะโอ้โหเอาวะ เราก็พานั่งที่เดิมมันดีกว่านะท่านผู้ชม ไกลมากเลยโอ้ยไกลไกลแค่ไหนคือใกล้อีกไกลแค่ไหนจึงกว่าฉันจะใกล้เอาวะเอาวะร้องเพลงว่ะ <laughs> โอเคเราวางไว้ก่อนนะ วะยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงก็พุ่งไปหนึ่งทีก่อนต้นเรือโดนไปหนึ่งทีแล้วครับต้นเรือโดนไปหนึ่งทีก็ตีต้นเรือไปก่อนนะครับผม โอเคใหญ่เขาได้ปั่นไฟได้ถอดรหัสนั่นเองนะแอนนี่เราก็ค่อยๆเก็บกันดีกว่ายังไงยังไงก็ยังไง ง้างตีไปเลยเหมือนรู้สึกว่าตัวเนี้ยง้างตีค่อนข้างนานนะครับนะง้างตีนานพอๆกับลีโอเลยมั้งนะลีโอเนี่ยจะเป็นตัวที่ง้างตีนานมากๆนะครับ จริงๆตัวที่ง้างตีไม่นานเนี่ยน่าจะเป็นมาดามเลสเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เอาจริงผมว่าตัวนี้ง้างตีนานมาก โอเค มาเดี๋ยวเรากลับไปนั่งกันก่อนคนขายของเล่น เอาวะบินไปเรียบร้อยแล้วเราก็ปัก creeper โคนเครื่องมันเหมือนเดิมฮะ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างพังไม้ไวนะเอาจริงๆผมก็อัพ perk มาแค่2ขั้นนะแต่พังเหมือนแบบกราบขั้นเลยเหมือนอูฉางล่างดำไป พอกันเลย ตรงนี้มีเปิ้ลหูขึ้น อยู่นะแน่ยังไงอะเอ็มหมา น้องเอ็มมายังไงล่ะครับไปไหนหรอน้องสาวน่ารักของพี่จะไปไหนซะอยู่ซอยเปลี่ยวๆคนเดียวอย่างนี้โอ้โหเอาว่ะ ใช้นาฬิกาโฮเคบาเดนนะแต่ใช้ไม่ทันนะโอเคไปเกิดแล้วผม โอเคครับเป็นไงกันบ้างในส่วนของ skin เกมนะครับนะเดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไม่จุใจกันใช่ไหมเดี๋ยวพาไปเล่นกันอีกหนึ่งเกมนะครับผมอาจจะใช้ตัวเกมเนี่ยไม่ได้เก่งมากนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นเกมที่2เกมที่3ในการเล่นให้ผู้ชมได้ดูกันนะ ก็พยายามศึกษาวิธีการเล่นตัวของนางอยู่ก็ค่อนข้างเล่นยากนะสำหรับผมว่ามันเล่นยากแต่ แบบว่าถ้าเขาวิ่งออกมุมปุ๊บเราวิ่งชนไม่โดนอะไรเลยเนี่ย <laughs> ลำบาก <laughs> ตัวพายน้ำเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่เก่งหลังเกมมากกว่านะ <laughs> หลังเกมเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยต้นเกมเนี่ยผมว่ายังเฉยๆยังไม่ได้แบบว่าเก่งจนทำให้ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายนะแต่เอาจริงมันก็ต้องใช้ฝีมือใช้ทักษะพอตัว โอเคเรามาเจอในส่วนของเกมที่2นะครับนะเอาว่ะขอด่านดีๆหน่อยด่านใหญ่ๆนี่ไม่ไหวว่าปวดหัวเกิน <laughs> โอ้โหเหมือนมีคนไม่กดเลยนะโอ้โหกดแล้วว่ะกดแล้วว่ะยังไงยังไงมาดีมาดีด่านอะไรเอ่ยอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งหลุดนะใจเย็นๆนะ <laughs> เฮ้ยเข้ามาเล่นก่อนนะเอาว่ะอยากจะรู้อย่างเลยด่านอะไรตื่นเต้นแล้วเนี่ย <laughs> ยังไงเราเอาว่ะมาว่ะท่านผู้ชมมาว่ะเกินมาว่ะโอ้โห เมื่อกี้ใช้หน้าทางนี้ด่านนครไม่เคยหลับไหลพี่แกล้งผมมาเนี่ยโอ้ยพี่ตลกอะนะพี่เริ่มตลกกับผมแล้วนะ <laughs> โอเคมาแล้วผมมาเดี๋ยวเราโอ้โหเอาว่ะมีน้อง สองคนเลยอ้าวฝีมือคุณหมอแล้ว มีคุณหมอแล้วมีไม้มอกั้นหนึ่งคนนะ เอาว่ะเกมนี้ไม่มีตัวช่วยก็หวานหมูอยู่นะหวานหมูอยู่ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรารอเข้าเกมกันนิดนึงนะครับเราเจอในส่วนของด่านนครไม่เคยหลับไหลนั่นเองนะครับนะโอ้โหเป็นอีกหนึ่งด่านที่ ผมเองไม่ได้ชอบเลย <laughs> แต่เราก็ต้องเล่นนะครับตอน 10 โมงนะครับนะส่วนใครที่มาดูตอนบ่ายแล้วก็อย่าโดดเรียนมาดูนะครับ <laughs> โอเคแล้วเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะเราเกิดตรงประตูโรงเรียนนั่นเองนะไม่ใช่ประตูโรงเรียนประตูเก่านะครับโอเคเราปาหอกกันไปก่อนตรงเครื่องตรงกลางเลยน่าจะมีคนกันอยู่หรือเปล่ายังไงเอ่ยยังไงเอ่ยเราอ้อมมาตรงนี้เวลาเราปาหอกเนี่ยจะทำให้ตัวเราเดินเร็วขึ้นแต่ไม่สามารถโจมตี survivor ได้นั่นเองนะครับเอาว่ายังไงเรายังไงเราโดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีนะกายกรรมนักเวรกรรม <laughs> โดนไปแล้วค่าความชื้นค่าความชื้น71นะความชื้น71แต่เราก็โซนที่ตรงนี้ไว้ก่อนนั่นแน่นักกายกรรมของพี่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอันนี้พับไม้อย่างงี้เราล้อมน้ำเลยเราล้อมน้ำเลยอันนี้โดนโดนโดนล้มแน่ล้มแน่ล้มแน่ค่าความชื้นความชื้นความชื้นโอ้ยไม่ทัน ไม่ทันนะยังไงเขาออกไปได้ก่อนนะเขาออกไปได้ก่อนเอาว่ะเอาว่ะนักเวรกรรมของพี่ว่ะนักเวรกรรมของพี่ไปไหนแล้วอันแน่จะไปสุสานเหรอพี่บอกเลยว่าน้องไม่ได้ไปแน่ๆยังไงไม่ได้ไปก็ตีมือไปแล้วกัน อ่ะไปเกิดอีกคนนึงดีกว่าไปนั่งกันก่อน โอเคในส่วนของเกมนี้มีคุณหมอหญิงตาบอดแล้วก็นักกายกรรมนักบวชหญิงนั่นเองนะโอ้โหเอาว่ะเราจับมานั่งตรงนี้เพื่อจะได้คนอันแน่ตรงกลางมันมีใครวับวับแวมแวมอยู่นะ มีใครนะตาบอดเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเอาว่ะมันรับวาบต่อหน้าต่อตาเลยว่ะไม่เกรงใจน้องเกรซเลยว่ะเอาว่ะเราล้อมวงน้ำอะ ล้อมวงน้ำโอ้โหชนไม่โดนกระโกนแกล้งหนึ่งอีกแล้วชนไม่โดนชนไม่โดนชนไม่โดนแต่ก็ยังไปชนเอาวะเอาวะเกินยังไงเราอะยังไง อันเนี้ย <laughs> โดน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 คุณหมอล้มอ่ะโอ้โหไม่ล้มนะค่าความชื้นอยู่ที่91นะเอาว่ะไหมหมอกันโอ้โหเกือบแล้วเกือบเข้าวาร์ปได้แล้วโอ้โห ตีวาร์ปทิ้งไปก่อนเลยวาร์ปเจ้าปัญหา เอาว่ะไปเราจับไปนั่งกันเหมือนเดิมเลย เรามานั่งกันตรงนี้ดีกว่าแน่มีวาร์ปของคนบางคนทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยว่ะเอาไว้ โอเควางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราปาไปตรงนั้นก่อนเนี่ยยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะระวัง เอาว่ะเกินยังไงโดนวะโอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนยังไงเรายังไงจะวนกับพี่เหรอแต่ว่าจริงตัวเกสเนี่ยค่อนข้างเดินช้าเลยนะ ยังไงจะวนเหรอยังไงเราเป็นพลายน้ำนะไม่โดนไม่โดน ตีวะไปก่อน ตีวะไปก่อนอุ้ยตีไม่โดนอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมตีวะไม่โดนอ่ะผมหันจอแล้วเกสมันไม่หันตามอ่ะผู้ชมเอาว่ะเอาว่ะยังไงยังไงบอลไฟว่ะ บอลไฟว่ะเอาว่ะเราใช้ skill ไว้ได้ชั่วคราวนะท่านผู้ชมเราเป็นบอลไฟว่ะเอายังไงอ่ะเราว่าเกเรเลเหรอเกเรเลเลเหรอ ไม้หมอกันไม้หมอกันนายจะไม่โดนนะไม่เราหน่อยเหรอเราตีมือก็ได้ <laughs> กลายเป็นเกมขายตีมือแล้วนะท่านผู้ชมนะอย่าเพิ่งแบบน้อยใจกันนะทำไมผมไม่ใช้ skill เลย <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคโอ้โหอ่ะว่ะยังไงเกมนี้ก็ได้อยู่นะเกมนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าได้อยู่ที่กำลังจะตายนั่นเองนะโอเคเราว่ายน้ำมาก่อนเลยเราว่ายน้ำมาตรงนี้ก่อนเลยอ้าวว่ะมีคงปั่นไฟกันอยู่ตรงนี้คงหนึ่งหรือเปล่าไม่มีนะ น่าจะเครื่องกลางเปล่า เครื่องกลางนั่นแน่มีคนเปล่ามีว่ะมีว่ะรอยเท้าว่ะรอยเท้าว่ะยังไงอ่ะเราอ่ะตัวไหนเอ่ยตัวไหนอันนี้นักบวชว่ะตามนะ ตามดีกว่าแต่จริงเราควรไล่น้องกาบอดนะจริงอันนี้มันเรียบคลิกจริงๆเลยผมใช้วาร์ปกิ่งเอาอีกแล้วล่อไปสงสารอีกแล้ว ไอคนนี้มันเล่นเป็นนะเราอย่าไปอะไรกับมันเลยครับเพราะว่ามันล่อไปสงสารแล้วเพื่อให้เพื่อนได้ปั่นเครื่องนั่นเองออกมาดีกว่า โอเคดูว่ะเครื่องตรงนั้นว่ะเครื่องตรงนั้นมีคนปั่น สนุกสนานอยู่คนหนึ่งนะ มีคนปั่นไฟฟรีอีกระปอกอยู่หนึ่งคนนะอันนี้ยังไง เนียนเหรอน้องตาบวชน้องตาบวชของพี่ ยังไงยังไง ยังไงโดนหนึ่งทีเอาว่ะเอาว่ะเข้าความชื้นเข้าความชื้นเต็มเมื่อกี้เต็มเต็มตุ้ม สวย <laughs> ในที่สุดเราก็ได้ใช้ที skill ของเกรซเนี่ย <laughs> เล่นตั้งนานเนี่ยยังทำใครล้มด้วยแบบกินน้ำไม่ได้เลยยังตีมืออยู่เลย <laughs> นี่ผมไปเล่นลีโอดีกว่าไม่ชอบแบบตีมืออย่างเงี้ยลีโอก็ปล่อยลูกไฟได้เนาะ โอเค มาตรงนี้มีคงหรือเปล่ามีคงฝั่งไฟหรือเปล่านั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้ไว้ ไม่ปั่นนะ ไม่ปั่นนะใครอยากปั่นน้องโดนปิปเปอร์เราจับตามองอันนี้เอาว่ะคุงหมอว่ะ เราอย่าไปตีเร่งความเร็วฮะเดี๋ยวแบบเขาใช้ความเร็วมาได้นะ เอาอ่ะมันยังอ้าวเดี๋ยวมีคนขโมยว่ะมีคนขโมยว่ะท่านผู้ชมมีคน
It was at this moment that he knew. He fucked.
เอาว่ะอย่าเราต้องตาม อะไรน้องตาปวดมาต่อเนี่ยเอาว่ะปักปีเปอร์ไว้ก่อนนั่นแน่น้องตาบอดจ๋า อะไรโอ้โหแอบเนียนมากอ๋อแอบเนียนมากอ๋อ โอ้ยตาบอดมันเหลี่ยมกิ๊กจังเลยวะเอาว่ะเกินยังไงอ่ะเราอ่ะยังไงอ่ะเอานักบวชไปได้อยู่อย่างนี้แล้วเหรอ <laughs> มึนอะไรวะเนี่ย ไปเราไปเกิดแต่ก่อนดีกว่าไหมน้องตาบอดเลยเฟดหรือเปล่า เอาอ่ะเครื่องตรงกลางมันเสร็จแล้วนะโอ้โหไม่ใช่เครื่องตรงกลางเดี๋ยวเครื่องขอบแบบ เครื่องใกล้ๆกับโซนกีชานั่นเองนะเอาว่ะ เอาว่ะมันก็ยังจะปั่งไฟรักในการปั่งไฟมากๆเลยใช่ไหมรักในการปั่งไฟมากๆอย่างนี้โดนไปหนึ่งทีเดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องโดนเอาหอกกลับมาโอ้โหโดนหนึ่งทีเอาแล้วว่ะเราทำ combo ได้แล้วนะทำ combo ได้แล้วตอนนี้จังหวะนี้ยังไงเราต้องตีหมอให้ล้มตีหมอให้ล้มไปก่อนสวย เอาว่ะจังหวะนี้เราทำได้แล้วนะ combo ผม <laughs> กว่าจะทำได้น้ำตาแทบไหลครับผมเหลือเครื่องเดียว เอาว่ะเอาว่ะยังไงยังไงเราว่า เกเรแล้วนะเราว่าเกเรแล้วนะนักบวชนะอะไรอ่ะโอ้โหนี่ก็เอะอะก็จะล่อไปสุสานอย่างเดียวเลยนะจะให้เพื่อนลุกขึ้นมาให้ได้เลยใช่ไหมโอ้โหเอาว่ะมันเหลี่ยมเกินมันเหลี่ยมเกิน โอ้ยไปไหนแล้วอ่ะ เอาว่ะ เราก็ไปตามหมอดีกว่านะท่านผู้ชมอย่าให้หมอลุกขึ้นมาก่อน เราจะได้ไล่แบบนักบวชทีเดียวไปเลยนะเอาว่ะคุงหมออาคุงหมอเกิ่งวิ่งมาเลยอย่างน่าอาคุงหมออย่าเกินกายนะเอาว่ะ โอ้โหมี warp ตรงนี้ด้วยนะไอ้ warp นี้นี่เองที่มันเป็นเจ้าปัญหานะอุ้ยทำไมนักบวชขึ้นน้ำของเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะโดนอยู่แถวนี้หรือเปล่า อันนี้แถวนี้มีคงหรือเปล่า อันแน่มันก็อยากจะไปสุสานมากๆเลยกูเนี่ย <laughs> มันเล่นอยู่ที่เดียวจริงๆนะท่านผู้ชมไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปเอาเก็บคุณหมอก่อนจะได้กราฟทีเดียวไปเลยคุณหมออยู่ไหนล่ะครับคุณหมอครับอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเราอะ เอาว่ะคุณหมอมันฮิวแบบหน้าตาเฉยเลยว่ะไม่สนใจเราเลย โอ้ มันฮิวตรงไหนของมันวะเอ้ยอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ตรงนี้นี่เองคุณหมออันแน่โดนไปหนึ่งทีนะฮิวไปก็เท่านั้นแหละพี่น้องฮิวไปก็เท่านั้นแหละพี่น้องยังไงยังไงยังไง เป็นมากกว่าเพื่อนแต่เราเป็นพี่น้องกันนะพี่น้อง <laughs> สวย ไปครับผมไปเกิดเอาไปก่อน เดี๋ยวเราไปตามนักบวชกันดีกว่านักบวชอยู่ไหนครับเมื่อกี้เห็นเปิ้งหูขึ้นอยู่แถวนี้นะอันแน่ อันแน่เราเนี่ยมันร้ายจริงๆเลยนะนักบวชนะเดี๋ยวเราก็จะลากไปสุสานอีกใช่ไหมล่ะเอ้าไม่ลากแล้วว่ะไม่ลากไปสุสานแล้วว่ะ ไงวะเจ็บจนท้อเกินที่ใจจะทนไหวอ่ะ <laughs> ยังไงเข้าความชื้นเข้าความชื้นค่าความชื้นอยู่ที่97 97เราบีบบีบปุ๊บบีบปุ๊บบีบปุ๊บโดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีแบบนี้เราต้องตีมือแล้วท่านผู้ชมเราต้องตีมือกันแล้วนะก่อนที่มันจะหนีเราไปอีกรอบหนึ่งหงาตีกันมาต้องโดนไปหนึ่งทีก้อน <laughs> โอ้โหกว่าจะจับได้ไอ้นักบวชนี่เป็นจรมานแท้ <laughs> เอ้ยเอะอะเขาก็ลากไปสู่ศาลอย่างเดียวเลยนะคนนี้ไม่ไหวนะเขาเล่นเป็นนะวันนี้โอเควันนี้ผมขอตัวลากันก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยบ๊ายบาย